สวัสดีครับพี่น้องป้องไป สุภูสุคนผู้ใกล้ผู้ไกลอยู่ไสกะ สวัสดีน้ำกันหมดครับพี่น้องวันนี้มาพ่อกับว่าโยโสสิมา กินตำซั่วแมงกะพรุนครับพี่น้อง หาแนว ใหม่ๆ <laughs> ตำซั่วแมงกะพรุน แก้มผักกาด ผักกาดนี่หยังดอกครับวันนี้ ผักกาดนี่แหละ รอหลายใหญ่ห้างจวดเนี่ยพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวยโสครับมื้อนี้ใส่แว่นจังหน่อยเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง อืม อืม ได้กัน บีบบักนาวลงไปพี่น้องแซ่บอยู่ มาครับแซ่บๆกับบ่าวยโส มา มีปลาแซลมอนน้ำจังหน่อยนะพี่น้อง แจมขึ้นไป ได้การพี่น้อง แมงกะพรุนตอนยังไง ปลาแซลมอนขนมจีน จวดพี่น้องอืม อืม จับกันนะ สดเอาน้ำ แมงกะพรุนนะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับ ขนมจีนที่ข้างล่างพี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้นว่าซั่นว่า บ่าวยโสสิบ่น ค่อยเน้นผักหลายอย่างเลยพี่น้อง อย่างสองอย่างเนี่ย มันกินยำกึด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 นี่ดีครับพี่น้อง นั่งกับพุ่นนะครับ อ่ะ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องเอ้ยครับขนาด อืม ม่วนเลยพี่น้องนี่สิละฮะ โอ้ยขอโทษครับ เพื่อพี่เพื่อน้องนะคำนี้ครับนะ ยก ยกบนอะไรก็ได้นะ อืม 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 ยำกึดกึดดีขนาดนั้นพี่น้อง แมงกะพรุน โอ้โห พันใส่ก็หลุดลงมาเนาะ มันจังสี่นะพี่น้องเนี่ยอืม อืม แซ่บๆพี่น้อง อิ่มพอดีหมดพอดี น้ำตำน้ำยำสาวหนิงแซ่บคักขนาดพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ อืมมันมีเหลือแต่บักพริกเลยพี่น้องไม่ว่ากัน อืม อ่าคักอืม ว่าเผ็ดเผ็ด แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ดพี่น้องไม่แตกเลย ล้างข้าว แตงโมเหลืองจักหน่อย มันเหลืองให้มันสมมุติพี่น้องฮะ นะ อ่าสุดยอดครับพี่น้องแซ่บพี่เวีย ครับผมจังไดก็ ขอบคุญขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมบ่ว่าสิกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวยโส พี่น้องทางไกลทางไกล อยู่ไสกระซังครับอยู่ทางลาวอินโดเวียดนามพุ่นละ ผู้ที่รับชมนะครับ บ่าวยโสก็ขอบุญขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สุดยอดครับ แซ่บครับ เนาะแล้วก็ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดี มีแห้งแข็งแรง สุขภาพร่างกาย แข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ แซ่บครับ อืมแถมจังไงพี่น้อง อ่า